สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลอดูมาเพื่อคุณสตรีค่ะนะคะโดยเฉพาะเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เราจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับภายในสตรียันถึงภายนอกเลยทีเดียวนะคะ
อืม อืมฮึใช่ค่ะ
คุณสตรีคุณสุภาพสตรีหลาย ๆ ท่านนะคะ ถ้าเกิดไม่ดูแลตัวเอง
อืม
หรือว่าไม่ใส่ใจในสุขภาพของตัวเอง
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ค่ะ
อืมผู้หญิงเรานี่บำรุงข้างนอกอย่างเดียวไม่ได้นะคุณพี่
อันดับแรก ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อย่างแรง
มันจะ เอาง่ายๆภายนอกเห็นผลแต่ไม่ใช่ระยะยาวแต่ถ้าคุณปรับเปลี่ยนภายในตั้งแต่ภายในมาภายในดี
ถูกค่ะ
ทุกอย่างมันก็จะกระจ่างออกมาเห็นชัดได้เลย
ถูก เราบำรุงตั้งแต่ตอนเนี้ยไม่จำเป็นต้องโอ้โห40 50อัพแล้วค่อยบำรุง
ค่ะ
บำรุงตั้งแต่เนี้ยอายุน้อยๆเนี่ยดีกว่าค่ะ
เริ่มเลยวัยสาวปุ๊บ
มันจะได้อยู่ยาวเนาะคุณพี่
สาวๆหลายๆคนตอนนี้มีปัญหานะคะ ขอบอกเลยว่าเด็กสาวหลายคนประสบปัญหา
อืม
เริ่มตั้งแต่พอเมนมาปุ๊บบางทีก็มาตรงเวลาบ้าง
อืมฮึ ไม่ตรงเวลา
ไม่ตรงเวลาบ้าง
เออ นั่นคือปัญหามาก
ก็ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้เลอดูมาสามารถช่วยคุณได้
อ่า
เพราะว่าเลอดูมามีค่ะสารสกัดจากถั่วเหลือง
อือหือ
ถั่วเหลืองซึ่งมีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากที่สุด
ค่ะ
ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในมีฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเอสโตรเจนเมื่อไปเสริมภายในข้างในของสตรี
อือหือ
บางคนพอมีสามีแล้วไม่อยากมีลูกรับทานอะไรคะยาคุมยาคุมนี่ขอบอกเลยอดีตการถูกกับบรรดาสาวประเภท2หรือกระเทยอย่างดิฉันมาก
อืม ยาคุม <laughs> แล้วไงคะ
อยากมีนมอยากมีหน้าอก
ฝ้าตามไหม อ่า
ทำไงคะรับทานไอที่แบบว่าชื่ออะไรแอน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 อะไรเนี่ย
เออแอนแอนแอนนะอืมจ้ะ
กินเข้าไปไปฉีดนู่นฉีดนี่ปักตรงก้นปักตรงนั้นจนเจ็บระบมเดินไม่ได้มันปวดนะเวลาฉีดนะคะ
อือหือ
ขอบอกเธอเติมฮอร์โมนสตรีเข้าไปเนี่ยเป็นศัตรูกับตัวเราได้มาก
แล้วของคุณพี่มีไหมผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหานะกินยาคุมเนี่ยฝ้ามา
ค่ะ มีแล้วอารมณ์เหวี่ยงด้วยนะ
มีไหม อ๋อเหรอ
เวียนหัวบางทีแบบว่ากินย้อนสอน
ก็เหมือนผู้หญิงมีประจำเดือนเลยเนอะอารมณ์เหวี่ยงเนี่ย
ก็เธอต้องกินย้อนสอนนึกออกไหมพอกินย้อนสอนกินไปกินมาสอนมันแผงสอนหน้ามืดเวียนหัววิงเวียนแล้วก็เป็นจะเป็นลมให้ได้
อ๋อ <laughs> ซะงั้น อ้ออ้ออ้อเป็นพี่เมย์เป็นแพ้แพ้
ผู้หญิงมีไหมคะมีคลื่นไส้แพ้ไหม เห็นไหมเนี่ยยาคุมก็เป็นฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณนะฮะปรับเปลี่ยนมานี่ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้เลยเลอดูมาเพราะภายในนั้นมีนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ
อือหือ อ่าฮะ ค่ะ
จากเมล็ดองุ่น
อื
นะฮะยังไม่พอค่ะยังมีค่ะตังกุยอีก
ม มีอีก ช่วยอะไรคะตังกุยเนี่ย
อ้าวตังกุยนี่สามารถช่วยแบบภายในสตรีผู้หญิงที่
ประจำเดือนมาไม่ปกติช่วยใช่ไหม
ไม่ปกติไม่ว่าหลังคลอด
อ่าใช่
จะสังเกตเลยว่าชาวจีนสาวจีนหลายๆคนนะคะจะรับทานเลยเฉพาะตังกุยโสมตังกุยอย่างนั้นอย่างนี้เอาตังกุยรับทานเพื่อให้อะไรคะหมดลูก
อือหือ เข้าอู่
ตอนนี้คุณต้อมเคยมีปัญหาและเพิ่งคลอดลูกมาหมาดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะให้เธอเล่าเลยดีกว่า
ต้องชี้มาทางนี้นะ อืม ก็ดีค่ะ มันจะช่วยแบบว่า คือมดลูกไม่เข้าอู่เนี่ยพี่รู้เลยนะ
ค่ะ
ว่าหน้าท้องมันจะยื่นขึ้นมา
อ่าฮะ
แล้วก็เวลาจับไปเนี่ยมันจะรู้เลยว่ามันเป็นดุงดุงดุงอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะแต่เหมือนมีลูกโป่งอยู่ข้างในอ่ะ
มันเป็นก้อน เหมือนมีฟองน้ำเป็นฟองเป็นก้อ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 นอยู่ในนั้น
เอออย่างนั้นเลย แล้วก็แบบเวลาอย่างเรานั่งเนี่ยบางทีมันก็มีลืมตัวผู้ใหญ่บอกว่าห้ามนั่งไอ้ท่ายองๆอ่ะ
อ่าฮะ
บางทีมันก็มีน่ะ
ถ้ายองๆคือห้ามนั่งเพราะว่ามดลูกมันจะ
นั่นแหละเออแต่ถ้านั่งท่านั้นตอนที่แบบว่ามดลูกยังไม่เข้าอู่นี่รู้เลยอะ
หลุดออกมาแล้วยิ่ง อืม
ว่ามันจะถ่วงถ่วงหน่วงหน่วงอยู่แถวเนี้ยแต่พอทานได้สักระยะหนึ่งนี่แบบเข้าที่อีฉันกลับมาเป็นสาวเลยนะ
ค่ะ เลดูมาช่วยคุณได้ถ้าเป็นสาวในสูมัยอดีตการต้องอยู่ไฟ
ถ ก อืมอันนี้ไม่ต้องไม่ทันแล้วอ่ะ
ถ้าไม่อยู่ไฟ พิษภายในมันจะสะท้อนออกมา
อือหือ
ตัวจะขึ้นผื่นแผลคันเต็มตัวไปหมดแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะนะคะถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะเลดูมาสามารถช่วยคุณได้
โอ้ใช่ใช่หลายสิ่งอัน อือหือ ใช่หลังคลอดช่วยได
ปรับโครงสร้างภายใน้ทำให้มดลูกเนี่ยกระชับเข้าอู่ขึ้นทันทีทันใดเลย
คุณพี่ลืมบอก
ค่ะ
ท้องแรก
อ่าฮะ
ไม่ได้เขาเรียกนะไม่ได้บำรุงไม่ได้
อ่าฮะ
ค่าอะไรของเขาอยู่ฟงอยู่ไฟแบบโบราณไม่เคยไม่เคย
ไม่ได้อยู่ไฟเหมือนโบราณประคบไม่มี
แล้วเป็นหนาวอ่ะ
อ่าฮะ
แอร์มาหนาวฝนจะตกหนาวเงี้ย
อ้าว
พอมาท้องสองเอาละ ต้องลองแล้ว
อือฮึ
เออช่วยได้ไม่เป็นแล้วนะอย่างเงี้ย
ไม่หนาวเลย
ไม่หนาวแล้วสบายแล้ว
ไม่ใช่เลือดน้อยหรือเลือดเดินไม่ถึงนะคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันนะคะแล้วสตรีเข้าสู่วัยทอง
ทำไมต้องหันมาทางนี้ล่ะ
มีปัญหาอีก <laughs> ก็มันย่างแล้วไงเลือดจะไปลมจะมานี่ใกล้หมดหรือยัง
<laughs> ไม่รู้แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็น
มีลูกได้ยังไม่หมดหรอกยังไม่หมด
บางทีมาบางที2
ค่ะ
เดือนหายไปเลย
อ้าว
3 เดือนหายไปเลยคิดว่าหมดแล้วไง
อือฮะ
เออ
ถ้าหมดแล้วสตรีที่แบบว่ามีเข้าสู่วัยทองจะมีอากาศแบบร้อนๆเผาๆ
อืม เลือดจะไปลมจะมาอืมนอนไม่หลับ
ตอนกลางคืนเหงื่อออกอุ้ยเหงื่อออกนอนไม่หลับกระสับกระส่ายวิงเวียนหงุดหงิดขี้หงุดหงิดเห็นอะไรก็ผิดหูผิดตาอารมณ์เหวี่ยงวีนไปหมด
เออ เจ๊ใช่ไหม
เจ๊นะไม่ใช่ใบทองอย่างเดียวนะ
<laughs> อุ๊ยอะไรอีกล่ะ
ทองคาน
อุ๊ยใส่อย่างนั้น
<laughs> ค่ะนะคะหลายๆคนเจอปัญหาแบบนี้มันสามารถขจัดปัญหาอันนี้ออกไปได้ไม่มีอาการแบบร้อนในหรือว่าผิวพรรณเอาถ้าพูดเรื่องผิวพรรณ
อืม อ่าใช่ อันนี้หนึ่งนะอ่ะตัวนี้เขาก็มีหา
คุณน้ำเคยเจอไหมคะเคยเจอไหมเราสองคนเนี่ยต้องเจอแน่นอน
เรื่อง
อ้าวแล้วถ่ายละครออกแดดฝ้ากินผิวไม่ดีผิวไม่สวย
อ๋อ ถูกฟ้า มาเริ่มมา
แล้วผิวจากเดิมที่ขาวๆหมองคล้ำจะเพาะเม็ดเมลานินในสีผิว
หมองไปเลย ไม่ใช่แค่หน้านะสีผิวที่เขาบอกขึ้นกะอืม
เม็ดในตัวลิงสาวไวทองกะจะขึ้นสังเกตง่ายๆสาวไวทองจะมีกะที่บอกว่าบริเวณคอบ้างแขนนี้บ้าง
อ่ะใช่ อืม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 
ดิฉันเนี่ยอะ ถ้าเกิดทายไม่ถูกบอกเลยนะครับว่าดิฉันตอนนี้อายุเลข5แล้ว
อันน่ะเห็นไหม
หลักกิโลเมตรที่5แล้วแต่ไม่มีใครทายถูก
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
ไหมถ้าไม่บอกว่าอายุเท่าไหร่
ไม่ถูกยังไงก็ไม่ถูกน้องก็ไม่เชื่อ
นะคะ ขอบอกเลยแล้วคุณต้อมอายุเท่าไหร่
โอ้ยขอเลขสามได้ไหมอ่ะ
<laughs>
หลักสี่แล้วเหมือนกันพี่
เห็นไหมหลักกิโลเมตรที่ 4 อันนี้
หลักกิโลเมตรที่สี่แล้วอืมไม่ได้น่ะ
5 จะ 6 ไปแล้วอีกนั่นเห็นไหมคะแต่เราดูแลตัวเองสามารถช่วยคุณได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่ารอช้านะคะ รีบสักเลยวันนี้แล้วใครที่อยากผิวขาวผิวผ่อง
ใช่
และผิวไม่ตกกระไม่มีฝ้าแล้วก็ตัวนี้สามารถช่วยได้เพราะภายในนั้นมีแอลกลูตาไทโอนที่สามารถปรับเปลี่ยน
ใช่ค่ะ อืม
และก็
ให้เราเปล่งปลั่ง
ช่วยทำให้เมลานินเม็ดสีผิวภายใน เขาจะไปสะกิดไอแอลกลูตาไทโอนทำงาน เพราะคนยิ่งแก่ยิ่งเสื่อมยิ่งโทรมเนี่ยขอบอก
อ่า มันจะยิ่งผลิตออกมาช้าเราก็ผิวพรรณก็ไม่เปล่งปลั่งเนาะ
ใช่ ค่ะและคอลลาเจนภายในผิวพรรณเนี่ยภายในร่างกายเนี่ยจะไม่ทำงานต่ออายุ 20 ฉะนั้นผิวจะไม่ตึง
อ่าฮะ
สังเกตผิวปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยลูดมาหาบาร์โค้ดไม่เจอคุณผู้ชมค่ะมีไหม
ไม่มีนะผิวส้มไม่เห็นนะเนียนนะเนียนนะเนียนอยู่
นี่ ลูดมาเจอบาร์โค้ดไหมเจอไหม
<laughs> บาร์โค้ดนะ
ไม่เจอบาร์โค้ดคือเนี่ยถ้าลูดมาเนี่ยมันจะเป็นริ้วๆๆเป็นบาร์โค้ดของคุณต้อมก็ไม่มีแต่อดีตนี่มีเห็นไหม
<laughs> อืมอืม เอ้ยอย่ามามีอดีตอดีตมีนา
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
นิดนึงนะ <laughs> เมื่อก่อนนะ
ลูดเห็นไหมลูดมาไม่เจอเพราะมีอิลาสตินจากเม็ดองุ่นสามารถช่วยได้
<laughs> อื มอ๋อมิหน้าเห็นไหมล่ะสามารถอืม
เห็นไหมคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้เต็มไปหมดเป็นประสิทธิภาพ
อ่ะนะ
เต็มเปี่ยมไปเลยและยังมีวิตามินซีจากเปลือกสนอีก
เต็มเปี่ยมไปเลย วิตามินซีชะลอความแก่ให้กับเราอีกนะโอ้ไม่ได้นะ
ตัวต้าน สังเกตได้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมค่ะหลายคนนะคะจะรู้เลยว่าถ้าเกิดนะฮะรับทานวิตามินซีคุณจะไม่เป็นอันดับแรกเลยไข้หวัดแน่นอน
อ่ะใช่อืมหนูถ่ายละครหนักๆโอ้
ช่วยภูมิคุ้มกัน
มีหน้าล่ะถ่ายละครยันเช้ายันเช้าก็ไม่เป็นอะไร
แล้วไม่อ่อนไม่เพลีย
เออไม่เพลียไม่เพลีย
ไม่อ่อนเปรี้ยเพลียแรงช่วยคุณได้อีกนี่คุณต้อมกับดิฉันเจอเยอะมากเราสองคนเจอขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะยังมีสาวนะเด็กน้อยสาวน้อย
อืมอืมอืม อ๋อ อือหือ
สาวสวยคนนี้เขาบอกเขาเจอปัญหามาหนักกว่าเรามากเดี๋ยวอีกสักครู่ดิฉันจะเชิญเข้ามาพูดคุยกันในรายการนี้
อ่า โอ้ดีเนาะจะได้ให้ความรู้เพิ่มโอ้ยดีค่ะ
วันนี้เรียนเชิญมาแล้ว อย่ารอช้าค่ะนะคะในช่วงนี้ขอพักเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปตามตัวสาวคนนั้นมาคุยกันค่ะ
เลอดูม่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิง ขจัดทุกปัญหาที่คุณเคยเจอ ช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ลดอาการปวดท้องประจำเดือน ตกขาวมีกลิ่น ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือแม้กระทั่งปัญหาสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ผิวหย่อนคล้อยหมองคล้ำ ขาดออร่า ไม่เปล่งประกาย และผิวพรรณดูมีน้ำมีนวล อิ่มเอิบสดใสดูสุขภาพดี ด้วยการคัดสรรส่วนผสมระดับพรีเมียม อาทิเช่น เบต้ากูแคร์ สารสกัดจากเปลือกสน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น แอลกลูตาไทโอน วิตามินซีบริสุทธิ์ สารสกัดจากตังกุย และยังใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่ทันสมัย ได้มาตรฐาน GMP จึงทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี ผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง เรียบเนียน ภายในฟิตกระชับ ประจำเดือนมาเป็นปกติ ไม่ปวดท้องประจำเดือนอีกต่อไป
ลองทานดูสิคะหนู confirm ค่ะ
ฟิตกระชับผิวพรรณผ่องใสลิตเติ้ลมั่นใจเลอดูม่าค่ะ
ตอนนี้ไม่เกิดปัญหาเมนมาไม่ปกติแล้วละค่ะ
เลอดูม่าค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเลอดูมาปกติกระปุกละ 1,200 บาท พิเศษซื้อ 1 กระปุกแถมฟรีอีก 1 กระปุก ในราคาเพียง 1,950 บาท และแถมฟรีเลอดูมาบีดครีม ครีมกระชับทรวงอก ให้หน้าอกเต่งตึง ดูอิ่มเอิบ มูลค่า 380 บาท สนใจโทรสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์
มาแล้วนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญของเราก็มาแล้วค่ะ น้องแตงโมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแตงโมเป็นยังไงคะอุ้ยตายแล้วเจอชะนีแล้วฉันรำคาญใจมาก
เป็นยังไงมา อย่าสิตาร้อนอีกแล้วนะ อย่านะ
เหลือบไปแล้วมันทำให้โมโหไงแล้วชะนีเป็นศัตรูของดิฉันดิฉันก็ต้องพยายามหาอะไรที่ดีๆให้กับตัวเองตลอดพอเจอเลยดูมาแล้วขอบอกเลยนะคะชะนีก็ชะนีเถอะแม่คุณเอ๋ยเนี่ย
โอ้แต่ ใช่ไหมคะ เออฉันไม่ยอมใช่ไหมเออฉันสู้ได้นะเออ
ให้มันรู้กันไปนะคะ ชะนีก็กลายเป็นปลาร้าไปได้นะคะขอบอกตอนนี้ผู้ชายหันมาบริโภคดิฉันแล้ว
<laughs> อาจา รย์ อ่ะซะงั้นอย่ายอมลูกอย่ายอม
เขาบอกเลยนะคะผู้ชายหลายคนเจอชะนีหลายคนบอกเลยบอกว่าผู้หญิงบางคนไม่ดูแลตัวเองเลยคุณผู้ชมค่ะและโดยเฉพาะฮะนั่งอ้าอย่างนี้ฉันเนี่ยไม่ได้นะนั่งโพสท่าแบบนี้ไม่ได้นะอ่ะกล้องจับสิ
เออ อืม อ่า ทำไม ทำไมเขาโพสต์สู้คุณไม่ได้หรือยังไร
โพสไม่ได้ไม่ใช่ท่าไม่สวยนะ
อ่า
ส่งกลิ่น
อ่ะยา
ไม่พึงประสงค์
โอ้อันนั้นไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
มีนะหลายหลายคนนะคะขอบอกเลยค่ะคุณผู้ชมหลายคนว่าคุณน้องนั่งอ้าได้ไหม
จริงเหรอ
เมื่อก่อนนั่งอ้าไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่มีตกขาวค่ะ
อุ้ยตาย
แล้วก็ประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติค่ะแล้วก็ตั้งแต่พี่สาวแนะนำมาว่าเนี่ยตัวนี้นะทาแล้วเราเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
จะรู้ผลเลย
พอทานเลยดูมาไป
ค่ะ
ใช่ค่ะสังเกตจากตัวเองเลยไม่นานค่ะ1เดือนเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าประจำเดือนของเราเนี่ยมาดีขึ้น
นานไหม อ่า
รับทาน น้องคุณน้องแตงโมรับทานตอนไหนคะ
อ่า ก่อนนอนค่ะ
ก่อนนอนท้องว่างๆรับทานไปเลย 2 เม็ดตบไปเลยทันทีมันจะป่
ใช่ ใช่ ใช
อืม
รับเปลี่ยนภายในจากเมนที่มาไม่ตรง
ช่วยการขับถ่าย
ใช่ก็มาเป็นปกติค่ะ
แล้วก็ช่วยประจำเดือน
อือฮึ
แล้วก็ช่วยดูแลภายในด้วยระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยค่ะแล้วก็ทำให้หนูเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยแบบว่าถ่ายเลย
อ๋อ เออ เออเออ
อือฮึ
เออเออเหมือนดิฉันเลยอืม
ไม่มีอาการท้องผูกเลย
อ
เออเออเออดีดี
ค่ะใช่
ืม
ดี
ใช่แล้วก็
อืม
พอเราขับถ่ายดีแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ผิวพรรณเราก็จะดีตามด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นี่ดูสวยขึ้นนะดู
เออ
ใช่
ผิวผ่องขึ้นดูสิดูผิวว่าดูดีขึ้น
เออเออผิวพรรณเปล่งปลั่งใช่ไหมอืม
และเมื่อก่อนเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าจะมีกลิ่นปาก นอกจากกลิ่นเขา
อ๋อเกิดจากการขับถ่ายหรือเปล่า
ปากบนปากล่างมีหมดเลย
อุ้ยตาย
ไม่มั่นใจเลยค่ะ
เออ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 
และใส่เสื้อแบบนี้ไม่ได้เพราะยกแขนไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
กลิ่นตัวมาอีก
อ๋อเหรอ
น้ำหอมโปรยเข้าไปยังไงก็ไม่อ้ยู่
ไม่ได ยิ่งโปรยยิ่งเหม็นค่ะ
อ่ะจริงเหรอทำไมล่ะคะมัน
ใช่
อ๋อมันกินมันไป
ไม่ดับเลยเหรอ
ใช่มันต้องดูแลจากข้างในค่ะพี่
ไอ้นี่กัน เออจริงๆอันนี้เชื่อ
ใช
อืม่ใช่ใช่
อันนี้คือคนที่อยู่ใกล้ตัวบอกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่สาวแนะนำมา
และ เลิกกับผู้ชายไปกี่คนแล้วคะ
อุ้ยตายละ
พี่คะไม่บอกได้ไหม
อ่ะมันเป็นปัญหาหนักอึ้งเลยนะคือถ้ากลิ่นตัวแล้วกลิ่นคือกลิ่นส่งกลิ่นมาทั้งตัวเนี่ยผู้ชายหนีนะคะ
เออ เอออย่างอื่นก็ช่วยไม่ได้แล้วใช่ไหม
เขาบอกเขาอกหักแล้วอกหักอีก
พระเจ้า
แบบว่าไม่ใช่รักสามเศร้านะผู้ชายหนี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 ไปตลอดเวลาทั้งที่หน้าตาสวยขนาดนี้คุณผู้ชมคะสวยอย่างนี้ควรจะมีคนตอมและดอมดมยิ่งวิ่งเข้ามาหาแต่มาดมปุ๊บ
เออ เห็นไปหาคุณพี่
แต่ตอนนี้ไม่
ไม่ทัน
อ๋อเหรอ
ได้แล้วค่ะตอนนี้มีแต่มารุมตอมค่
ค่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมเราต้องอย่ายอมเนี่ย
ะ ใช่
และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้นะคะท้องอืดอ่ะยืนขอยืนอีกนิดนึงค่ะนะคะ
เออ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 
หน้าท้องไม่ได้แบนล่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมขานะคะเป็นคนที่มีหน้าท้องพอง
เออ
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากเพราะอะไรคะหนึ่งท้องอืด
ใช
ไม่ขับถ่ายไม่เป็นเวลา
่
อืมอืม
ขับถ่ายไม่เป็นเวลาไม่ว่านะคะยังเป็นรอบเดือนไม่มา
ใช่มันจะทำให้เรา
หรือว่า
อืม
รู้สึกว่า
menstruation ไม่มา
อ้วนค่ะแล้วก็นอกจากรอบเดือนมาปกติแล้วที่สำคัญของผู้หญิงเลยหน้าอก
ค่ะ
ค่ะ
หน้าใจของเราใช่ค่ะดูอิ่มขึ้นเพื่อนๆทัก
อือฮึ
อืม
เลย
ชัดขึ้นนะ
เออเออแล้วหนูมีปัญหาแบบเวลาประจำเดือนมานี่หนูปวดท้องปวดหลังปวดสารพัดปวดของเขาหรือเปล่าเป็นเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะปวดมากมันเป็นทรมานนะคะเวลาประจำผู้หญิงมีประจำเดือนนะคะแต่ว่าตั้งแต่ทานไปเนี่ยรู้สึกแล้วก็เห็นผลกับตัวเองเลยค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
นี่เหมือน
แค่เดือนเดียวรู้เลยใช่ไหม
พี่ต้อมเลยไปกอ่งถ่ายต้องพกยาอะไรนะคะแก้ปวดเมนอะ
ใช
อุ๊ยจริงๆพี่
ใช่เมื่อก่อนหนูก็พก
ตลอดเลย
ไม่รอดไม่รอด
ค่ะ
แล้ววิ่ง
แล้วเวลาปวดทีนะแบบโอ๊ยทรมานมากนอนสารพัดท่า
สมัยนั้นชีจะเล่นลำยองน่ะชีต้องวิ่งโอ๊ยไม่ไหวแล้วค่ะปวดเมนโอ๊ยทำให้กองถ่ายล่าช้ามีปัญหากับ่ชีตลอดฉันเกือบจะด่าเลยอีหนีนี่แบบว่า
ทรมาน ใช อืมนิดนึงนะคะ
แต่ว่าตอน
เรื่องเยอะ
คุณพี
นี้ไม่มีปัญ่หานั้นแล้วค่ะ
คิดว่าชีเรื่องเยอะแต่จริงๆไม่ชีเป็นจริงๆ
ไม่ ถ้า ไม่มีคนเป็นเขาจะไม่เข้าใจเลยนะว่ามันทรม
ใช่ค่ะ
ดิฉันก็ไม่รู้ดิฉันอยากให้เมนมาเนี่ยค่ะก็รออยู่เมื่อไหร่มันจะมา
าน ใช่ไหมล่ะก็รีบไปผ่าตัดทำไมล่ะมดลูกน่ะบอกให้เก็บเอาไว้ก็ไม่เชื่อ
อ๋อ นี่ไม่ได้มีมดลูกค่ะ
อ๋อเหรอ
มดแม่เลย <laughs> แม่มดอะไรค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบอกเลยนะคะว่าเลอดูม่าสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วก็ช่วยคุณได้นี่อย่างปัญหานี้ว่าส่งกลิ่นไปหมดทั้งตัวสาวส่งกลิ่นไม่ใช่กลิ่นหอมนะคะ
<laughs> อืม อือหือ นั่นน่ะสิ
กลิ่นที่ผลักไสไล่ส่งคุณผู้ชายปกติผู้หญิงหรือว่าสตรีเนี่ยจะมีฟีโรโมนซึ่งจะเป็นตัวสารสกัดดักล่อเพศตรงข้ามแต่เขาเป็นคนเดียวที่สามารถผลักเพศตรงข้ามออกไป
เออ <laughs> ใช่อย่างนั้น
ผลักให้ห่างจากตัวและอีกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนนี้มีหน้าอกจริงแต่อกยานหย่อนคล้อยหน้าท้อง
อืม
อันนี้กระชับขึ้น
พุย
ค่ะ
ดูกระชับขึ้นดูเต่งตึงขึ้นและหน้าท้องแบนล่าไม่ได้ใส่สเตย์สามารถโชว์ได้อ่ะคุณผู้ชมนี่ยืนโชว์ให้ได้ไม่ได้ใส่สเตย์ไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่หน้าท้องเห็นไหมครับแบนราบเลยนะฮะเห็นไหม
เออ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 แบนลาบนะ โอ้ โหเห็นไหมล่ะ อืม
และก็ขอบอกเลยค่ะ เวลา featuring กับผู้ชาย ลมสว่านที่สวนกลับมาไม่ส่งกลิ่นเลย
ไม่มีเลยนะคะ
เวลาทำเป็น Channel V หรืออะไรต่างๆนานา
เสียงก็ไม่มีใช่ไหมคะคุณพี่ไม่มีซีดฟาดเลยนะเออ
ไม่มีเสียงปลาตอดเลยแต่ ไม่มีออกมามีไหมคะคุณน้อง
ไม่มีค่ะ
อุ้ยตาย <laughs> ตอบแทนไงตะกี้คุยแล้วดิฉันต้องสัมภาษณ์ผู้ที่ใช้จริงใช้จริงใช่ไหม
เขาอายเป็นเนาะคุณพี่นี่ อืม
ใช้จริงแน่นอน
หนูใช้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแต่ตอน
รู้ ใช่ของดีจริงค่ะหนูถึงบอกต่อค่ะใช่
เออเห็นไหมล่ะ
นี่ชีกระซิบบอกดิฉันอีกนะว่า
ว่า
ตอนนี้ผู้ชายจับตัวชีบอกว่า
นุ่มมากนิ่มมาก
แล้วผิวเป็นปลาไหลเลยอ่ะ
เออ
ผิวลื่น
ปลาไหลนี่คืออะไร
ผิวลื่น
เออผิวลื่นนะ
นุ่มรื่นค่ะคุณพี่
ผิวลื่นมากก็ดูสิคะแอลกลูตาไทโอนสามารถทำให้ชีนะคะเป็นคนภูมิลำเนาจากต่างจังหวัดจังหวัดอะไรลูก
<laughs> เออ เออแต่ใส
ปทุมธานีค่ะ
อ
เห็นไหมเมือง
ื
ทำนาข้าวบ้านทำนาบ้านเขาทำนาเลยนะปทุมธานีทำนาโดยตรงเลยนะ
ม เออ เออ
แดดแรงมาก
เขาบอกแดดแรงมากแต่ปัจจุบันนี้คุณผู้ชมค่ะดูผิวสิคะผ่องขึ้นใสขึ้นไม่ใช่สาวแบบดำก้านหน้าก็ไม่มีฝ้าสามารถแบบ
แดดแรงอืมอืม อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วถ้าเกิดวันนี้มีน้ำจะล้างหน้าออกได้เลยไม่มีฝ้าไม่มีกระเลยซูม
อืมอืมอืม เออแต่
ใช่
เข้ามาได้
ใช่เราเห็น
เรื่องสิว
เลย
ใกล้ๆเลยว่าอืมอืม
อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เพื่อนนี่ทักเลยว่าใช้ครีมอะไรบอกเพื่อนเลยว่าไม่ได้ใช้ครีม
อืม
ทานตัวนี้อย่างเดียวเลย
เนี่ยถ้ากล้องซูมมาจะเห็นเส้นเลือดเลยใบหน้าจะเห็นเส้นเลือดได้ทันทีเลย
ไม่กล้าเรื่องสิว อืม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 
หน้าตาก็ผ่องใสขึ้น
เออหน้าตาใสนะ
และดูอ่อนกว่าวัยขึ้น
อ่าอันเนี้ยสำคัญสำคัญ
อันนี้พวกเราเนี่ยเราสองคนเนี่ยได้เต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะใช่
แต่จริงๆบำรุงจากภายในมาภายนอกนี่จริงๆคุณพี่ขา
ใช่
อือฮึ
มันอยู่ได้ยาวแล้วก็ที่สำคัญคือมันแบบ ออร่ามันออกน่ะ
ถ้าเกิดอดีตบำรุงภายในสู่ภายนอกหลายหลายคนจะต้องไปรับทานอันดับแรกเลยหาบรรดาเพราะว่าโสมสมุนไพร
ใช่
อ่า
ไอ้นั้นไอ้นี่มาใส่แต่ตอนนี้เรานำรวบรวมมาหมด
อืม
มาอยู่ในอันเดียวกันหมด
แล้ว
ใช
เรียบร้อยแล
ตังกุยนี่ข้
่
ว
องเมืองจีน
อืมเมื่อก่อนแพงนะ
ช่วยภายในสตรีโดยเฉพาะเลย
ใช
อืมอืม่เมื่อก่อนแพงนะอืม
อ้าวนะฮะ สรรหามานะคะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเม็ดองุ่นขาว
ใช่
นะเปลือกสนอีกวิตามินซีที่สามารถ
ใช่ช่วยกระชับอีกเออ
ต่อต้านอนุมูลอิสระนะฮะยังทำให้ผิวขาวชะลอความแก่เหี่ยวย่น
ช่วยชะลอความแก่เราด้วย
ใช
อืมวิตามิน
ไม่มีบาร์โค้ด
่
B3 แก้สิว
ไม่ขึ้นคุณสามารถจับได้
อ่
แล้ว
ต่อให้
า
ก็เวลาทำงานเยอะๆค่ะตื่น
ค่ะ
ค่ะ
เช้ามาเราก็จะไม่เพลียด้วย
ไม่เพลีย เอออันเนี้ยเนี่ย
อ๋อไม่พี่ด้วยอันนี้
ใช
ชอบอันนี้ใช่เป็นมาแล้ว
จริงเพ่ราะพวกเราเจอ และนี่เขาเป็นสาวพริตตี้
อ่
ตอนนี้ได้ทำ
ใช่
า
งานเป็นพริตตี้สมใจแล้วอดีตความใฝ่ฝัน
อืม
ใช่ค่ะ
อยากเป็นมานานแต่ไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวดำปี
ใช่
อ
<laughs>
ไม่มีใคร
ใช่
ื
เอาตัว
ม
ตัวดำไม่
ดำไม่
หน้าใจไม่มีแต่ไม่ม
หน้าอกไม่มีหีน้าอกหน้าใจ
ใช
อันนี้
่
ไม่มีไม่ว่าท้อง
ไม่เชื่อแล้วล่ะว่า
หุ่นเสียมากและแถมยืนอยู่ใกล้ไม่ได้
ทำไม
ใช่มีกลิ่นตัว
เอาง่ายๆคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดใครรู้ว่าคนที่ทำงานหนักไม่ว่าจะแบบว่า
ทำไม ไม่นะ เครียดนะอย่างนั้นน่ะอืม
สาวที่ทำงานหนักๆเหงื่อจะออกเยอะมากเมื่อเหงื่อออกเยอะมากจะเป็นที่แหล่งสะส
ใช่
อ
ใช่
มขอืงกลิ่นตัวผ
ม กิเลส
ู้
ใช่
ชายอยู่ใกล้เป็นไงคะเนื้ออีนี้อีเหม็นมาก
ตัวอืม อืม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 
แต่ตอนนี้หายห่วงแน่นอนค่ะ
แล้วเขาบอกว่า
กินปากไม่มีกินตัวไม่มี
จามรีของเธอเหม็นมาก
ก็ไม่มี
จามรีเหม็นมาก
อืมเอาละเราบอกกันดีกว่าว่าวันนี้เรามีอะไรพิเศษมาบ้างไหนๆก็มาแนะนำหลายสิ่งอันแล้วค่ะคุณพี่ค่ะมีไหมโปรโมชั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้องแตงโมมาแล้วนะคะวันนี้คุณผู้ชมค่ะที่ท่านใดที่บอกว่าเปิดมาเจอกับรายการของเลอดูม่านะคะเลอดูม่ารักคุณรักโดยเฉพาะคุณสตรีอย่าว่าแต่คุณสตรีนะคะสตรีข้ามเพศอย่างดิฉันยังเห็นผลเลยสามารถทำให้เนี่ย
อืม อ่ะเห็นไหมอ่ะโชว์นะอืมจ้า
หน้าอกหน้าใจมันมาเนี่ย
มั่นน่ะ อืม
ดูถ้าเกิดเนี้ยคุณจะสามารถเขย่ากระชอกได้ขนาดนี้ไหมเนี่ย เป็นแบบนี้อยากได้ไหมคะสตรีข้ามเพศตอนนี้นะคะขอบอกเลยคุณสามารถช่วยได้เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนจะซึมซาบเข้าไปอยู่ร่างกายของเราและทำให้กระเทยควายกระเทยถึกอย่างดิฉันเนี่ย
ค่ะ <laughs> ซะอย่างนั้น
กลับและปรับโฉมแบบว่าจนหลายๆคนมาจับตัวดิฉันยังบอกอุ้ยพี่ปุ๋ย เห็นแล้วหิวเราก็อุตส่าห์ไปทำข้าวให้แต่ที่ไหนได้หิวอยากกินดิฉันค่ะอย่ารอช้าค่ะนะฮะติดต่อมาที่กับเรานะคะกับเรือดูมาวันนี้โปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นดีเลยทีเดียวค่ะคุณตั้มค่ะเราจัดให้จากราคาปกตินะคะเรือดูมา
นะ จ้า อาจารย์ อาจา รย์
2,000 บาท
1กล่อง
เท่าไหร่คะ
1 กระปุก
2,000 บาท
30 แท็บเล็ตคุณสามารถทานได้นะคะ15 วันเพราะว่าในนี้มีใช่ไหมฮะ30
เดือนอืม
30 แคปซูล
เม็ด
ค่ะ
รับทานวันละ2เม็ด
2 เม็ด
ยิ่งเวลาแบบว่าท้องว่าง
จะได้ผลดีนะคะอืม
ได้ผลดีเอาง่ายๆก่อนนอนรับทานเลยหรือตื่นเช้ามารับทานเลยเลอดูมาและเลอดูมาขอบอกเลยปลอดภัยแน่นอนค่ะนี่มี
เพราะเรามีอย.นะค
มีอย.
เลขที่จดแจ้งเรียบร้อย GMP อาสลามอะลัยกุมนะคะไม่ว่าจะเป็นเดือนลาบดอนะคะมุสลิมนะคะสามารถทานได้เพราะว่ามีเครื่องหมายฮารานนะคะรับทานได้ไม่ผิดกฎมณเฑียรบาลแน่นอนค่ะซื้อเป็นของฝากให้กับนิมะจ๊ะดอนะคะหลายๆท่านรับทานได้เลยทีเดียวค่ะวันนี้โปรโมชั่นเด็ดเลยนะคะถ้าปกติราคาข้างนอกเราส่งออกกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งหมด
ะ อืม ค่ะ
10 ประเทศนะคะเพื่อชาวเรดูมารักสตรีโดยเฉพาะนะฮะสตรีไม่ใช่ศัตรูของตุ๊ดแล้วอีกต่อไปสตรีคือเพื่อนรักของเรานะคะปรับเปลี่ยนเถอะค่ะนะคะปรับปรุงร่างกายของคุณให้ดูสวยและสาวขึ้นสาวขึ้นนะคะอย่างเรานะคะวันนี้1กระปุกแถมอีก1กระปุกในราคา
ฮะ ค่ะ
1,950 บาท
1,950ค่ะ
ยังไม่พอค่ะนะคะสำหรับนะฮะสาวใดนะฮะอกหย่อนยานมีลูกเหนียงยานไม่ว่านะคะอกยานอีกนะคะ
มีอะไรอีกคะ ช้ำใจนะ
สามารถช่วยได้นะคะ
อืม
อกคุณจะตึงนะฮะนี่วอร์มครีมนิดนึงแล้วก็รูปนะฮะนี่รูปขึ้นมานะช้อนจากด้านในนะคะดันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะดันขึ้นมารูปนี่
อ่า
ป้ายไปแล้วผิวก็จะเปล่งปลั่งดึงขึ้นมาเลยค่ะนะฮะหน้าอกของคุณ
เอาป้ายค่ะผัดกันป้ายไป นี่แต่เขาบอกว่าท้องลายนมลายก็ใช้ได้นะคะคุณพี่
สามารถช่วยได้ผ
หายิแก้ได้นะคะ
วแตกลายงาผิว ส้มนะคะช่วยได้หน้าท้องเนี่ยอย่างหน้าท้องของน้องแตงโมเนี่ย
เออ อืม
รูปนะคะ
ใช่
นะฮะสามารถช่วยได้ และอันนี้ราคาขอบอกนะครับปูเซียงทายเนี่ยนะคะราคานะคะปกติอยู่ที่นะคะ380
ค่ะ
บาท วันนี้เราแถมให้ฟรีสำหรับผู้ที่โทรเข้ามานะคะ30
ค่ะ
ท่านแรกค่ะ ตอนนี้หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วรีบโทรไปค่ะนะคะ อย่ารอช้าค่ะนะคะ คุณจะสวยกว่าเก่าขาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยใหญ่กว่าเดิมค่ะแล้ว
ค่ะ แล้ววันนี้เราต้องขอขอบคุณน้องแตงโมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องแตงโมค่ะที่มาแลกเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็ความคิดแล้วก็ประสบการณ์ดีๆ อย่างนี้ให้กับคุณผู้ชมแล้วก็เรานะคะ ชาวเรดูมาได้รับทราบกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่ารอช้าค่ะคุณผู้ชมค่ะรีบโทรมานะคะ30 สายนะคะคุณจะได้รับนะฮะปูเซียงทานนะคะฟรีนะคะ
อืม
แต่ละวันนี้โปรโมชั่นเด็ดนะคะ 1 กระปุกแถมอีก 1 กระปุกนะคะในราคา
ค่ะ
1,950 บาทนะคะ
950 บาทค่ะ
วันนี้เรดูมาต้องขอขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลอดูมาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิง ขจัดทุกปัญหาที่คุณเคยเจอ ช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ลดอาการปวดท้องประจำเดือน ตกขาวมีกลิ่น ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือแม้กระทั่งปัญหาสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ผิวหย่อนคล้อยหมองคล้ำ ขาดออร่า ไม่เปล่งประกาย และผิวพรรณดูมีน้ำมีนวล อิ่มเอิบสดใสดูสุขภาพดี ด้วยการคัดสรรส่วนผสมระดับพรีเมียม อาทิเช่น เบต้ากลูแคร์ สารสกัดจากเปลือกสน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น แอลกลูตาไทโอน วิตามินซีบริสุทธิ์ สารสกัดจากตังกุย และยังใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่ทันสมัย ได้มาตรฐาน GMP จึงทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี ผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง เรียบเนียน ภายในฟิตกระชับ ประจำเดือนมาเป็นปกติ ไม่ปวดท้องประจำเดือนอีกต่อไป
ลองทานดูสิคะ หนู confirm ค่ะ
ฟิตกระชับผิวพรรณผ่องใสลิตเติ้ลมั่นใจเลอดูม่าค่ะ
ตอนนี้ไม่เกิดปัญหาเมนมาไม่ปกติแล้วล่ะค่ะ
เลอดูม่าค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเลอดูมาปกติกระปุกละ 1,200 บาท พิเศษซื้อ 1 กระปุกแถมฟรีอีก 1 กระปุก ในราคาเพียง 1,950 บาท และแถมฟรีเลอดูมาบีดครีม ครีมกระชับทรวงอก ให้หน้าอกเต่งตึง ดูอิ่มเอิบ มูลค่า 380 บาท สนใจโทรสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์